Simple life but not easy ชีวิตง่ายๆ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด กว่าจะได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กๆบนภูทับเบิก มันก็ต้องผ่านการใช้ชีวิตแบบสลับซับซ้อนพอสมควรครับ เพราะเด็กๆไม่ได้คิดอะไร แค่เล่นไปวันๆ รับผิดชอบมากสุดก็แค่คำสั่งพ่อแม่ ให้ตั้งใจเรียน แต่กว่าจะได้ชีวิตอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ต้องอยู่กับความกลัวมาตลอด ยี่สิบ ปี ไม่ได้กลัวในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เช่นผีนะครับ แต่กลัวคือ หนึ่ง ไม่มีเงินใช้หลังจากเลิกทำงาน หรืออายุ หกสิบ ปี สอง ไม่มีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวแตกแยก ลูกแม่ไปคนละทิศละทาง สาม สุขภาพที่ต้องพึ่งหมอ พึ่งยา พึ่งเครื่องมือแพทย์อยู่ตลอดเวลา สามสิ่งนี้แหละที่ผมกลัวที่สุด แต่การแก้ความกลัวนั้นก็ต้องมาทำแต่ละวิธีการ ที่มันสลับซับซ้อนอย่างที่ผมว่านี่แหละ กลัวไม่มีเงินใช้หลัง หกสิบ ก็ต้องวางแผนการเงินอย่างรัดกุมและเคร่งครัด และมีวินัยตลอด ยี่สิบ กว่าปี กลัวครอบครัวแตกแยก ก็ต้องรักซื่อสัตย์มั่นคง ต่อภรรยา ทุกขณะลมหายใจเข้าออก ทั้งนี้ก็เพื่อให้ครอบครัวมันเดินหน้าไปอย่างสมบูรณ์ ลูกได้รับความอบอุ่น ได้รับความรัก ได้รับการเลี้ยงดู อย่างที่ควรจะเป็น และอันดับที่สาม สุขภาพ ก็ต้องประคับประคองตัวภายใต้สังคมที่กระตุ้น ให้ซื้อกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กินอยู่ตลอดเวลา กินทุกครั้งที่มีความหิว เรียกได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำมาซึ่งโรคทางระบบต่างๆ ที่เกิดจากการรับพลังงานมากกว่าปกติ และก็ต้องไปนั่งเข้าคิวกันในโรงพยาบาล และก็นึกย้อนหลังกลับไประหว่างรอคิวนั้นว่า รู้อย่างนี้ รู้อย่างนั้น รู้ไปเมื่อมันสายไปแล้ว ชีวิตที่สลับซับซ้อนเหล่านี้แหละครับจึงต้อง ประคับประคองด้วยความมีวินัยและความเพียร ให้มัน ได้สามข้อนี้ อย่างสมบูรณ์ตามที่วางแผนลึกๆข้างในว่าวันหนึ่ง ฉันจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเหมือนเด็กๆเมื่อสามข้อนั้น บรรลุวัตถุประสงค์ ตลอดยี่สิบกว่าปีผมก็ทำตามเป้าหมายสามข้อนี่แหละ สำเร็จในสองข้อแรก แต่ข้อที่สาม ความเสื่อมของขันธ์ห้า การดำเนินชีวิตอยู่ ภายใต้กฎ เกิดมา ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ผมไม่สามารถที่จะหนีกฎ ดังกล่าวได้ นั่นคือสัจธรรม ร่างกายก็ต้องเสื่อมเป็นธรรมดามีโรคทางระบบเข้ามา แต่ยังโชคดีมาก ที่เทคโนโลยีทางการแพทย์ ได้เข้ามาช่วยเหลือประคับประคอง ก็กินยาตามหมอ วางแผนตามการรักษา ก็ยังได้ใช้ชีวิตใกล้เคียงคนปกติได้ แม้ไม่เหมือนคนปกติซะทีเดียว แต่ยังเดินทางไปไหนมาได้ภายใต้การกินยาที่ รัดกุมหรือตามคำแนะนำของแพทย์ ที่ภูทับเบิก ผมพบกับเพื่อนที่หลากหลายมาก ในสายเต็นท์สายแคมป์ พี่ๆกลุ่มนี้ มาจากจังหวัด ชัยนาทครับรวมกลุ่มกัน สี่ห้า คัน เป็นบิ๊กไบค์ ก็บอกว่าออกทริปกันทุกเดือนนั่นแหละตะเวนไปก็ถือว่าเป็นพี่แหละครับเพราะว่าพี่ๆเขาห้าสิบ ห้าสิบห้าขึ้น ผมห้าสิบสามก็คงต้องเรียกพี่ ก็ขอข้อมูลจากพี่ว่าถ้าผมจะมีบิ๊กไบค์อีกสักหนึ่งคัน มีคำแนะนำยังไงบ้าง พี่ๆก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ข้อที่พี่ให้คำพิจารณาคือ อึดถึกทน และก็ค่าการดูแลรักษาต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ ก็ใช้ยี่ห้อในตลาดนั่นแหละ อย่าไปใช้ยี่ห้อแปลกๆที่หาร้านซ่อมยาก ดังนั้นก็เลยขอบคุณพี่ๆว่าเออถ้าคันต่อไป ผมก็จะใช้บิ๊กไบค์สำรวจเส้นทางหรือสำรวจสถานที่ต่างๆไปตามชีวิตอิสระที่ผมได้รับ ไปตามคำแนะนำของพี่ๆ ที่ภูทับเบิกช่วงนี้คือผมไปช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อากาศตอนตีสองผมตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำเนี่ย อุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศา และก็ลมแรงพอสมควร แต่ประมาณตีห้าถึงหกโมงขึ้นไปดูอุณหภูมิบริเวณยอดภูทับเบิกที่เขามีจอมอนิเตอร์แสดงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อุณหภูมิ สิบสอง องศาครับ ถือว่าได้ดื่มด่ำกับอากาศเย็น ของปีอย่างสมศักดิ์ศรีเลยครับปีนี้ นอนในเต็นท์นี่ก็พอห่มผ้าห่มนี่ก็อุ่นพอดีออกไปก็หนาวบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ผิดหวังเพราะตั้งใจมาภูทับเบิกรอบนี้ ตั้งใจจะมากางเต็นท์ตั้งใจจะมาดื่มด่ำกับอุณหภูมิที่เย็น แล้วมันไม่ผิดหวัง ก็มีความสุข มีความสบายใจ แล้วก็ ชมวิวทิวทัศน์ พูดคุยกับ เด็กน้อยชาวมงที่วิ่งเล่นอยู่แถวๆนั้น เด็กๆคงได้ซึมซับบรรยากาศ การท่องเที่ยวกางเต็นท์สัมผัสกับนักท่องเที่ยว แล้วก็บางคนก็ลืมอุปกรณ์กางเต็นท์ไว้ก็กลายเป็นของเล่นของเด็กแถวนั้นไป ถือว่าเป็นเด็กที่มีโอกาสนะครับ แล้วก็มีอากาศที่ดี อากาศที่บริสุทธิ์ ให้เขาได้ใช้ชีวิตได้ดำเนินชีวิตในบริเวณรอบภูทับเบิก เดิมทีภูทับเบิกนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกผัก แหล่งใหญ่ๆหนึ่งของประเทศไทยเลยแหละ เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วผมขึ้นมาประเพณีปีใหม่ม้งเนี่ย โอท็อปต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกกระดาษ มีเด็กม้งวิ่งขายดอกกระดาษ มีขายกะหล่ำเป็นหลักที่ผมเห็นนะครับ แต่มารอบนี้นี่ ดอกกระดาษ ไม่เห็นวิ่งขาย ไม่เห็นเด็กม้งวิ่งมาขาย แต่มีปลูกตามรีสอร์ทต่างๆบ้าง พอให้เห็นอยู่ แต่ กะหล่ำนี่แทบจะไม่เห็นนะครับ ที่เห็นเยอะที่สุดผุดขึ้นมาแทนกะหล่ำก็คือ รีสอร์ทและสถานที่กางเต็นท์ต่างๆ รูปแบบธุรกิจเปลี่ยนไป จากหน้ามือเป็นหลังมือก็คือเกษตร หรือธุรกิจแบบพึ่งการเกษตรมาเป็นธุรกิจบริการ ว่าด้วยเรื่องรีสอร์ทนะครับ ที่กางเต็นท์ ราคารีสอร์ทหรือที่กางเต็นท์เนี่ย โดยเฉพาะ ห้องพัก ราคาใกล้ๆโรงแรม สามสี่ ดาวเลยนะครับ เท่าที่ผมสำรวจราคามาเนี่ย ราคาค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร นะครับ แต่ถ้าเป็นเลือกกางเต็นท์นี่ก็พอรับราคาได้ ต่อหัวเนี่ย ถ้าที่ผมกางเนี่ยก็คือติดตรงบริเวณจุดสูงสุดของ ภูทับเบิก ซึ่งเอาเต็นท์มาก็กางได้เลยเขาคิดต่อหัวเนี่ยคนละหนึ่งร้อยบาทครับผมไป กับภรรยาก็คือสองร้อยบาท ส่วนห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำหยอดเหรียญครับ มีหยอดเหรียญครั้งละห้าบาท ไม่ว่าจะ ถ่ายหนักถ่ายเบา ก็ห้าบาท ดังนั้นก็ เตรียมเหรียญห้าไปด้วยนะครับใครจะไปพักที่บริเวณยอดภูทับเบิก ต้องมีเหรียญห้าถ้าไม่มีก็เดินหาแลก เหรียญแถวแถวร้านค้าแถวนั้นแหละ นะครับ เขาก็มีให้แลกอยู่ หรือไม่ไปแลกตามวิสาหกิจชุมชนซึ่งเขา รับผิดชอบในบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้ก็ไปแลกเหรียญก็ได้แล้วก็มาหยอดนะครับ ส่วนที่กางเต็นท์เอกชนนั้นยังไม่ได้ลองแต่เดินสำรวจดูเขามีห้องน้ำให้อยู่ครับแต่เขาคง คิดค่ากางเต็นท์ส่วนห้องน้ำไม่ได้เสียห้าบาท อ่านี่ก็เป็นข้อมูลที่ผม ได้รับตอนที่ไป ช่วง ต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่แหละ นะครับ แต่หลังจากกางเต็นท์ประมาณหนึ่งคืนตอนเช้านี่ผมก็ ออกไปอีกทางหนึ่งตอนขึ้นขึ้นทางอำเภอหล่มเก่านะครับที่เป็นทางโค้งๆเยอะๆ ที่เราเห็นตาม อินเทอร์เน็ตเนี่ย แต่อีกเส้นทางหนึ่ง มันจะเป็นเส้นทางที่ตัดจากภูทับเบิก มาโผล่ทางอำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลย ก็มียูทูบเบอร์หลายคนบอกว่า เป็นคล้ายๆกับถนนเส้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าที่จังหวัดน่าน คือเป็นถนนลอยฟ้า เป็นถนน คอนกรีต สลับลาดยาง นะครับเริ่มต้นถ้าท่าน เดินทางจากภูทับเบิกก็คือ หาจุดพิกัดที่เป็นวัดป่าภูทับเบิกให้ได้แล้วก็วิ่งตามทางนั้นแหละ ใช้ จี พี เอส หรือใช้ Google Map เนี่ยขับตามไปเลยครับ ก็ตามมันไปเรื่อยๆแต่จุดสำคัญก็คือเลี้ยวขวาไปหลัก นะครับถ้าเจอแยกสำคัญเลี้ยวขวาไปหลักเลยมันจะนำท่านไปยังด่านซ้าย จังหวัดเลยเองนะครับ ทางเส้นนี้เป็นทางที่สวยงามมากเป็นเหมือนสันคมมีดคมๆที่เราขี่กันไปนี่แหละนะครับขี่กันไปเหมือนจังหวัดน่านถนนลอยฟ้าแหละสองวิวข้างทางนี่เป็น วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ผมคิดว่า จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ ถัดๆจากภูทับเบิกนี่แหละเพราะว่าผมเห็นพื้นที่ว่างและก็เริ่มมีการถากถางและก็เตรียม ที่จะ สร้างที่กางเต็นท์หรือรีสอร์ท กรณีที่มันล้นออกมาจากภูทับเบิก นะครับ เส้น มาแถวแถวบ้านนาสะอุ้ง แล้วก็ตรงไปที่อำเภอด่านซ้ายถนน รถเลี้ยวลัดเลาะดีมากแต่พอหลบหลีกกันได้อยู่ครับ หมายว่าถ้ารถยนต์ไปก็ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปก็ดี รถยนต์ก็ยังพอมีที่หลีกได้บ้างแต่ถ้ามีโค้งหักศอกหรือโค้งบัง บีบแตรเลยนะครับบีบแตรให้สัญญาณคนที่สวนทางมาก็จะสร้างความปลอดภัยในการเดินทาง ตรงจุดสูงสุดไม่แน่ใจตรงจุดสูงสุดที่ผมเห็นเนี่ย ก็จะมีคนจอดแวะพักชมวิวที่สวยงามมีป้าย ของเลขถนนอยู่นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดสองนะครับหมายเลขถนนหนึ่งศูนย์เจ็ดสอง ตรงบริเวณนั้นเป็นจุดชมวิว ก็ถือว่าสวยงาม ถ้าใครชอบเสี่ยงก็ มีคนนั่งขายลอตเตอรี่ด้วยครับ <laughs> นะครับหลังจากลงมาด่านซ้ายแล้วผมก็เข้าภูเรือจากภูเรือผมก็ตรงเข้าชุมแพแล้วก็กลับบ้าน ด้วยความสวัสดิภาพครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากแนะนำให้ไปลองภูทับเบิกแล้วก็เส้นทางสายใหม่นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดสอง